สวัสดีค่ะ วันนี้ลำไพจะพา มาชมลำธาร หลังสวนเยลีนะคะ ว่าลำธารเล็กๆอ่ะที่อยู่คู่กับเวียงยอง บ้านแม่สันประแดด มานาน ตอนนี้สภาพเป็นยังไง น้ำใสแค่ไหน และเยลีกำลังทำอะไรอยู่ ตามเลยค่ะ อันนี้ทางลง เป็นแบบนี้นะคะ มีต้นไผ่ ไผ่สีสุก นี่คือสภาพที่ ลำธาร เล็กๆ ที่อยู่คู่กับตำบลเวียงยอง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน บ้านแม่สารประแสของเรามานานแล้ว ยายลีทำยังอยู่
ล้างหู
ล้างถุง สวยงามมาก น้ำใสมาก
ล้างถูกไปใส่ผักทำไม
เอาไปใส่พักให้ใหม่นะคะ น้ำก็จะมี ความใส สมัยเด็กๆลำไพชอบมาเล่นน้ำอยู่เหมือนกันนะคะ จะมีฝาย ที่นี่ก็จะทำฝายไว้นะคะ ยายลีพักที่มันขึ้นนี่มันคือต้นอะไรอย่างอะบอนกะ บอนต้นนี้เอาไว้กินได้ก่อ กินได้ เหมือนกับตั้งบนมันก่อยายลีเหมือนกับตั้งบนนะกะ ตั้งบนยายลีกำลังเอาถุงมาล้างเพื่อจะเป็นการรีไซเคิลถุงด้วยนะคะ
หลามบอล รักออกเจ้าใหญ่
อ๋อบอนตัวนี้เอาไปทำหลามบอนกะ อ๋อ
เจ้าใหญ่มันตายแล้วนั่น
นี่จะมีต้นบอนขึ้นมาด้วยนะคะต้นบอนจะเป็นต้นอย่างนี้
รักออก
แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นเล็กๆน่ารักเลย มีผีเสื้อด้วยนะคะ ระบบนิเวศยังดีอยู่เลยนะ สวยงาม มากๆ ดูด้านนี้สวยมาก ต้นไม้กงกลาง ค่ะ ลำน้ำยังสวยอยู่เลย เดี๋ยวช่วยกันดูแลก็จะอยู่นานให้กับลูกหลานเราด้วยนะคะ ค่ะไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ